เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด งานพิธีสวดอภิธรรมบำเพ็ญกุศลสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทโธคืนที่ ห้า ประชาชนจากทั่วสารทิศหลั่งไหลเข้าร่วมพิธีสวดอภิธรรมบำเพ็ญกุศลสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทโธในคืนที่ ห้า กันอย่างเนืองแน่น ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เพื่อที่จะเข้าร่วมสวดอภิธรรมในเวลา สิบเก้านาฬิกา โดยหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล รัฐมนตรีประจำสำนักงานนายกรัฐมนตรี เป็นผู้แทนนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีสวดอภิธรรมบำเพ็ญกุศล บรรยากาศการทำพิธีสวดอภิธรรมบำเพ็ญกุศลของหลวงพ่อคูณปริสุทโธ มีพระเถระระดับชั้นผู้ใหญ่รวมไปถึงพระภิกษุสงฆ์และเหล่าพุทธศาสนิกชนและประชาชนที่เคารพศรัทธาหลวงพ่อคูณ ร่วมในการประกอบพิธีสวดอภิธรรมกราบสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทโธอย่างต่อเนื่อง ทำให้เก้าอี้ที่เจ้าหน้าที่เตรียมรับรองไว้ไม่เพียงพอ ในขณะที่ประชาชนอีกหลายพันคนไม่สามารถเข้าร่วมภายในอาคารได้ ต้องให้รอเสร็จพิธีสวดอภิธรรมจึงเข้าหมุนเวียนเข้าไปกราบสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ ซึ่งการกราบสักการะสรีระสังขารหลวงพ่อคูณจะมีไปจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ส่วนบรรยากาศโรงทานณศูนย์ประชุมอเนกประสงค์หอกาญจนาภิเษกมีประชาชนนับร้อยที่มีจิตบุญกุศลนำเครื่องดื่มอาหารข้าวหวานต่างๆ ล้วนมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือการสร้างบุญกุศลและน้อมส่งสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทโธ เจ้าอาวาสวัดบ้านไร่เป็นครั้งสุดท้าย บริษัทโฟกัสแอดเวอร์ไทซิ่งจำกัด ก็ได้มีจิตศรัทธาร่วมลงทานนำอาหารเครื่องดื่ม มาตั้งเอาไว้เพื่อคอยบริการประชาชนที่มากราบไหว้ โดยมีประชาชนเข้าแถวรอเป็นจำนวนมาก